สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราพามา ไปช้อปปิ้งกัน จะบอกว่า แถวบ้านนกอยู่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ดู เสียงนกเสียงการ้องกันเจี๊ยวจ้าว ร่ำไรมาก บรรยากาศช่วงนี้เป็น summer นะคะ ว่า summer ก็ยังไม่ summer จริงค่ะ วันนี้อากาศ สิบสอง องศา บางคนก็ใส่เสื้อ หนาว บางคนก็ คือแบบว่ายังยังมี jumper jacket อยู่นะคะ เราก็เดินเดินต่อไปนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศดีส่วนมากเดินนกออกกำลังกายวันละประมาณ ถ้าเรียกเป็นกิโลน่าจะประมาณ สี่ถึงห้ากิโล บางวันก็แปดกิโลค่ะ เพราะว่าเดินทีก็วันละ สี่ สี่ไมล์ค่ะ ไปกลับ เมืองนอกเขาก็ นิยมมาเดินกันในสวนเด็ก มากับพ่อแม่คนมากับหมา ตรงนี้นะคะเป็นอ่าลาน จักรยานหรือว่าสเก็ตบอร์ดต่างๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดู เด็กๆก็จะมาเล่นที่นี่ อันที่เราเห็นตรงพื้นดิน อันนี้คือ ขี้กวางนะคะ แถวนี้กวางเยอะมาก กวางเยอะมากค่ะ กวางเยอะพอๆกับขยะค่ะคุณ ถ้าใครอยากเห็น เด็กมาเล่นกันแล้วก็ทิ้งขยะกันเกลื่อนกลาดเหมือนกันที่นี่ กระรอกน้อย ตรงนี้เขาจะล็อกเหมือนกันค่ะ เขาจะล็อก เด็กเล่นสเก็ตบอร์ด นี่คือลานสเก็ตบอร์ดค่ะ แถวบ้านมีทุกอย่าง ก็มี butcher นะคะพวกของสด ของสดน่ากินมาก สิ่งที่นกชอบก็คืออันนี้ค่ะ rib มีบาร์บีคิวมีทุกอย่าง Hiya, can you have a two chop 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 small
What? You want a little cube, yeah?
Yes, please.
Yeah.
Yeah, two of them. Thank you so much.
That's
แล้วก็มีไก่ไปเอาไก่ไหม
Ten pound twenty-two.
Yes, sure.
Ten pound twenty-two then, mate.
Ten twenty-two.
Yeah.
Anything else at all?
That's it. Thank you.
No worries. Cash or card?
Cash, please.
No worries.
Yeah.
Lovely, thank you.
ก็จะมีเนื้อโลสิบเจ็ดปอนด์กว่าๆแถมนะคะก็จะชอบ อันนี้เป็นไก่นะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองปอนด์ต่อกล่อง อันนี้ห้ากิโล ส่วนร้านนี้เป็นร้านผักนะคะ ส้มโอ ส้มโอก็มาแล้ว ลูกละสองปอนด์ห้าสิบ นี่ ราคาสองปอนด์ห้าสิบ ถ้าบ้านไหนชอบส้มโอนะคะ ของร้อนๆออกแล้ว ผักสดๆ ผักสดมากนะคะ พวกนี้ ที่นี่เขามีว่าน ว่านหางจระเข้สวยๆด้วยนะคะ มีโคแจ็ค อันนี้บวบบ้านเรา มีมันแก้วด้วยนะคะ มันแก้ว มันแก้วโลละสองปอนด์ห้าสิบ วันนี้มีเผือกสดๆใหม่ๆมาด้วยค่ะ เผือกสดๆใหม่ๆ อันนี้คือผักสารพัดผักนะคะ ร้อนๆ สะระแหน่สวยๆค่ะวันนี้ เขามีเขาเขามีอ่าฟักทองด้วยนะคะ ฟักทอง อันเนี้ย โลละ ปอนด์เก้าเก้า มีมะพร้าว มะพร้าวมาจากเมืองไทยสองโล เอ่อลูกละสองปอนด์ห้าสิบเหมือนกันค่ะ ส่วนนกชอบอันนี้ค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นผักดองค่ะ ผักดองสองปอนด์เก้าเก้าค่ะ สามปอนด์ เอาไปต้มกับกระดูกหมูนะคะ วันนี้นกจะทำเมนูต้มกระดูกหมู ดูเห็ดอันนี้ค่ะ King Oyster King Oyster โลละหกปอนด์เก้าเก้าค่ะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยค่ะ Mushroom
Ali, yes ya. Sende bir kahve alma ruhu görüyorum değil mi? Olabilir. Bana hele. Hele sen git Mehmet'e bana kendine bana bir yeşil çay al.
มีพริกมีทุกอย่างนะคะ ร้านนี้ของเยอะ อันเนี้ยพริกอันเนี้ย
Sarı ben yeşil.
เผ็ดมาก โคตรเผ็ดพริกตัวเนี้ย
Ben sana
นี่ค่ะกล้วย กล้วยที่นกชอบ นี่นะคะคือกล้วยที่นกชอบ เวลาที่เราซื้อเราซื้ออันตัวนี้นะคะ ตัวดำๆนะคะ เพราะว่าตัวดำนี่จะหวานแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าซื้อแบบนี้ไป ก็เก็บไว้หน่อยค่ะ แต่นกอะซื้อ นกซื้อ นกซื้อทีไรนกก็กินเกลี้ยงค่ะ ทุกคน ทำกล้วยบวชชีอร่อยมากนะคะ ขอแนะนำนะคะ กล้วยบวชชีอร่อยมากตัวนี้ แต่นกไม่ถึงบวชชีหรอกค่ะ นกไปถึงนกก็ย่าง นกเผา อันดำๆนี่แหละค่ะ ที่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งดำยิ่งหวานนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่ยาว ใหญ่ยาวค่ะ ใหญ่ยาว แล้วก็มีมะขาม นี่นะคะ มะขามหวานกล่องละสองปอนด์นะคะ กล่องละสองปอนด์ กล้วยแบบดิบแบบนี้นะคะ เห็นไหม ใหญ่ยาวมากค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ผลไม้ก็สดๆใหม่ๆนะคะ มาเยอะเลย
Juju and cinnamon. Yes, my brother. Over there and hanging over there.
ของเยอะผักผล ไม้
You want the stick or the powder? Sorry? Stick or the powder? Stick. Yeah, just it's hanging over there, brother. Look, I see in this corner. Go there, it's hanging in the brown brown sack. Yeah, that's it. Right opposite to you. Yeah. No, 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 no. Don't go. Just directly watch. You touch almost. Where your hand? Yes, that's it.
มะม่วงมาแล้วนะคะ
That's it.
มะม่วงสวยมาก มะม่วงหวานมาแล้ว ฝรั่งสองลูกหนึ่งปอนด์นะคะ มาจากอียิปต์ขาวๆลูกเล็กๆ เหมือนไข่เลยค่ะ แล้วก็น้อยหนา มีเบนซ์ส่วนตัว อันเนี้ยแนะนำว่าควรซื้อนะ ว่ามันเข็นสบายมากนะคะ ของทุกอย่าง เตรียมจัดของ แล้วก็ไปแค่นี้ละคะวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ